เป็นยังไงบ้างลูกบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
มานี่มาขวัญเอ้ยขวัญมานะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยู่ชั้น3ห้อง302ค่ะ
เฮ้ยมาลูกฉันไปไหน โอ้ย รถ พรฟ้า พรฟ้า
ฮัลโหล อัศวินเหรอลูกถึงโรงพยาบาลแล้วยัง
ครับแม่ พรฟ้าเพิ่งตรวจเสร็จนะครับ ตอนนี้เราจะทำเรื่องให้เขาได้พักห้องเดียวกับพ่อเขาครับ
ได้งั้นเดี๋ยวแม่รีบไปนะ
พรฟ้า พรฟ้า
คุณคะ คุณจะไปไหนไม่ได้นะคะ
ผมจะไปหาลูกผม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ปล่อยผม
คุณบาดเจ็บอยู่
พรฟ้าลูก
มาช่วยหน่อยเร็ว
ไป พรฟ้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
พรฟ้า เป็นยังไงบ้างลูกบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วพ่อหนูฟื้นหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะแต่หมอเนี่ยบอกว่าอาการไม่น่าเป็นห่วงเดี๋ยวก็ฟื้น
ขอบคุณนะคะที่พาพ่อหนูมาส่งที่โรงพยาบาลไม่งั้นพ่อหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยลูกน้าบอกแล้วใช่ไหมว่าน้าเนี่ยยินดีจะช่วย มานี่มาขวัญเอ้ยขวัญมานะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ตำรวจรู้ตัวคนร้ายหรือยังลูก
รู้แล้วครับกำลังตามจับอยู่ แต่ผมเล่าให้ฟังนะครับ พาพรฟ้าไปหาพ่อก่อนดีกว่า
เป็นไงบ้างลูก
ปล่อยผมผมจะไปหาลูกผม
เข้าใจนะคะว่าเป็นห่วงลูก แต่ถ้าออกไปตอนนี้ มันอันตรายกับร่างกายของคนไข้ อย่างน้อยรอคุณหมอมาตรวจก่อนนะคะ ถ้าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจะอนุญาตให้ออกได้ค่ะ
งั้นไปตามหมอให้ผมเลยได้ไหมครับ คุณ
ผมขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ